ติดหนึ่งมาแรงไม่ได้ติดมาแรงมาแล้วพี่น้องสาวเท่ายอดฮิต ผมจะเปิดช่องใหม่เร็วๆนี้แล้วก็สิเอาลงช่องหยังมาที่พี่น้องครับ แล้วก็จะเอาเพลงที่อัดเมื่อวานนี่ ครับ พี่น้องเตรียมไปกดติดตามไว้เลยนะครับ เดี๋ยวครับคือจะเอาเพลงมืออื่นไปส่งให้ออกงานออกงานมือฮื้อมือยังกับไม่แน่อาจจะ หามือเลยมือเลยงานย่ำดีครับอาจจะเป็นวันที่สิบแปด คาดว่านะ หนึ่งแปดแม่บ้านเลขที่พร้อมเออ พร้อมกันรถฟังเลย เปิดช่องพร้อมพร้อมกันเพราะแต่มันก็ต้องมียังโพสนะครับ หรือสิเป็นวันที่สิบเก้าก็ได้แต่ว่าเป็นคนละช่องนะครับ จะเป็นคนละช่องนะครับ ฝนมาแบบนี้ไม่กำลังใจ จุดหนึ่งมาแรงเมนมาแล้วครับฟุต วอลเลย์บอลเพิ่นก็แข่งไหม ดันเต็มที่วันที่สิบแปดเนาะ แต่ว่าก่อนวันสิบแปดครับมาให้กำลังใจมือนี้ก่อนครับนี่สิมีคนมาให้กำลังใจบ่เนาะนี่เนาะ กรุงเทพฝนจะตก
ฮอดแล้วครับแสงจันทร์พระรามสอง
ฝนมาตกครับฝนมาตกครับมาได้เลยครับ
ฝนเศร้าแล้วตกตะเพ็ญบุญ
รอให้คนติดตามเยอะๆก่อนแมนครับผมติดไปสองเพลงหมอลำไอดอล เพลงลำเพลินไอดอลโชว์ครับ กับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับสิไปสองเพลงนี้แล้วก็ต่อไปนี่ศิลปินสิไปลงพุ่นหมดเลยครับมานีมานะจับปากกะทะ อะไรต่างๆศิลปินชูจงชูชัยอีหยังอันอันศิลปินหลายๆคนนั่น ครับก็สิปล่อยลงช่องนั้นเพราะว่าเห็นบ่ครับ มัน มันมีปัญหาตลอด ให้ผู้อยู่เบื้องหลังคุยกับ YouTube ซึ่งช่องเขามันเป็นช่อง ดี เอ็น เอ ปรับไปช่องเพลงมันก็บ่ไปครับสัญญาวังหมวดเพลงมาแรงนี่ว้าย สัญญาวิวจังซี่นี่หนึ่งตลอดแล้วครับ อันนี้เขาปรับไปก็บ่ได้มันบ่ไปให้เลยครับมันในเลือกอยู่หมวดกิจกรรมทั่วไปต้องมาแข่งกับรายการโหนกระแสมาแข่งกับจิกกับบันเทิงทั่วประเทศเป็นล้านๆช่องนะครับ เลยเปิดช่องใหม่ก็เลยอดเปรี้ยวไปกินหวานครับ อ่าอนาคตเหรอซื้ออนาคต ที่แรกๆยอดวิวสิบ่หลายพี่น้องคงบ่เข้าใจเนาะ พี่น้องคงเข้าใจเนาะแม่นบ่ แยกช่องครับแรกๆยอดวิวอาจสิบ่หลายแต่พี่น้องก็ต้องไปดันซอยกันยังให้ยอดวิวหลายพี่น้องต้องไปกดติดตามซอยกันครับ หลังจากนั้นบ่ไปนั่งฟ้าหน้าหันมันหัวตะมานี่ครับนี่ อาจารย์น้อยก็ส่งข้อความมาอยู่คุยกับเจ้าหน้าที่ของ YouTube Thailand มันเหมือนว่ายอดวิวมันมันมันมาเยอะโดยปกติจังซี่เป็นช่องธรรมดาแล้วทำไมยอดยอดวิวเยอะช่วงแรกๆไหมครับ มันเลยมันเลยปิดกันแล้วให้เขาไปตู้ แย่งแล้วก็สวัสดีตู้แย่งขึ้นมาสวัสดีคุยกันขึ้นมา โอ้ ลางเทียยอดวิวมันเลยบ่ไหลครับเห็นบ่ แล้วก็เปิดขึ้นมาเห็นบ่สองสามเพลงต่อกันนี่ก็คือ ค้นหาไม่เจอ ข่อยก็ข้อเสียงแหบวะ วันที่สิบแปดครับดันซอยกันครับแต่ว่ามือนี้ครับนี่พ่อกันอยู่นี่ครับนี่ ก็เลยสิเปิดช่องไม่แยกเป็นหมวดหมู่ให้มันถูกต้องครับ ดี เอ็น เอ ของมันเนี่ยเป็นช่องเพลงโดยตรง แยกช่องยังไงก็ยอดวิวเยอะเพราะคนรู้แล้วเนาะ คือ เอฟ ซี เฮาเอาใส่ เอฟ ซี สาวหน่อยทีมเก่าเฮานี่ละ แต่ว่าวันที่สิบแปด เนาะเฮ็ดจังได๋เฮาให้มัน ทุกแช่โหมกันเลยครับเด้อ ตัวนี้พอโจมาฮอดแล้วครับนี่ พี่น้องหาพันกว่าคนครับ มื้อนี้พอกันอยู่ซี่คีปวกแดงครับ พ่อโจอุ้งอิงรับเชิญครับ <coughs> มือมีเข้าวันนี้มันคือมือมีเข้าแต่
เห็นบ่ บ่ ไปอาบน้ำมาสิ ทีมงาน
เออเป็นมือมิกไหมเฮา มือมิกนะครับพี่มอด ติดต่อมานะครับ น้องอาร์มี่ มาจากอุบลครับ สงสัยที่หม้อไปอาบน้ำครับ
หอดร้านแล้วครับพี่น้อง อุ้งอิงว่าเกือบว่าท่านหอด
สิบแปดนี่อึ้งไข่แท้แน่นอนพะนะว่าเอาเราลุงครับ สนไอ ถ้าได้หนึ่งมาแรง ถ้าติดหนึ่งมาแรงบักเงาะ สิเราเอามันแพงเลย
ฮะ
บักเงาะสิเราเอามันแพง
ขันตีหนึ่งมาเลี้ยงอ่ะ
เนียน แล้วถ้าหนึ่งมาแรงอีกกันบ่
คือเหตุบาปมันแท้
บ่ได้เฮ็ดบาปอีหลี
มันจีเรียนรอมันแพงเลย
แม่น โอ้เก้าชั่วโมงเก้าหมื่นกว่าครับเนี่ย บอกครับช่องเพลงหรือเพลงเลยครับลงแต่เพลงอย่างเดียวบ่มีลงคลิปครับ ให้ ดี เอ็น เอ มันเป็นช่องเพลงอย่างเดียวเลย ผู้ใดมีจักเครื่องมีจักเครื่องครับโหมซอยกันครับ อุ๋งอิง ร่วมเล่น เอ็ม วี เอมมี่ร่วมเล่น เอ็ม วี ยกทัพ ตีดิดตีดิด ฝนมาตกนะครับพี่น้องพระรามสองครับออกมาเลยครับ ใส่ซื้อช่องยังดีปรึกษาเนี่ยครับ แต่ว่าเพลงชมพู่แม่สวรรค์เพลงชมพู่แม่ ตอนนี้ผัวปลากระน้ำรวจบ่เป็นธรรมดาครับอยู่ติ๊กต็อกเดี๋ยวนี้กำลังเกลือนเลยครับ ปลาคนกดไลค์หกหมื่นกว่าบัดนี้คนเล่นเฉพาะช่องนี้ครับมีหมื่นห้าพันกว่า ถามว่าดังบ่ผมว่าใส่เข้ามาดังเลยเลยครับนี่
เฮาเฮาสิเปิดช่องใหม่แม่นบ่
แมน
YouTube เฮา
แมน
ให้มันเป็นช่องเพลงเฮาจั่งซี้บ่
แมน คนน่ะ เฉพาะช่องนี้ก็ เฉพาะช่องนี้ก็หมื่นกว่าวิดีโออ่ะ ซึ่ง ดังทั้ง TikTok ครับ ปลาผัวก็งามโลดผัวปลาก็งามโลด หมื่นกว่าวิดีโอเนาะ หมื่นกว่าคนเล่นเล่นแผ่นเสียงอ่ะ เรียกมาฟังสดๆกันครับ มันช่องนี้อีกบ่นี่ ช่องนี้คนกดไลค์สามหมื่นคนเล่นเล่นแผ่นเสียงคนเกือบสามพัน โอ้หลายครับพี่น้องครับนะ
เอาสำหรับช่องผมฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ อย่าลืมครับ เข้ากลุ่ม วันเปิดฤดูกาลครับยี่สิบสาม
โสดก็งามเลย
กันยา นะครับสำหรับผู้ใดที่มาเบิ่งหน้างานครับ กะ สนามกีฬาบ้านแพงหม่องเก่าครับผมเปิดฤดูกาลยิ่งใหญ่อลังการคือเก่าครับฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ